เจมส์ สก็อตต์หนุ่มสุดเพี้ยนที่ยอมพังเขื่อนจนน้ำท่วมเมือง เพราะแค่ต้องการจะหนีเมียเที่ยว เดือนกรกฎาคม 1993 ช่วงนั้นเนี่ยเกิดเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ในอเมริกา ซึ่งผู้คนในเมืองควินซี่รัฐอิลลินอยส์ก็กำลังตั้งกระสอบทรายกั้นน้ำกันอย่างแข็งขัน แต่จู่ๆคืนวันที่ 16 กรกฎาคม แนวกั้นเขื่อนก็พังจนน้ำท่วมพื้นที่กว่า 14,000 เอเคอร์ทำให้ผู้คนเดือดร้อนและเศรษฐกิจในเมืองเนี่ยก็พังยับ ซึ่งผู้ก่อเหตุอย่างเจมส์ สก็อตต์หลังจากพังแนวกั้นเขื่อนเขาก็ไปปาร์ตี้แบบจัดเต็ม แถมยังโม้ให้เพื่อนๆฟังว่า ฉันพังเขื่อนเรียบร้อยแล้วนะ รับรองว่าซูซี่เมียฉันเนี่ยจะไม่มาจู้จี้แน่นอนล่ะ
คืนนี้ยาวๆไม่เมาไม่กลับ
แต่สุดท้ายเจมส์ สก็อตต์เนี่ยก็ลอยนวลได้ไม่นาน เพราะดันไปก่อเหตุลักทรัพย์จนโดนตำรวจจับติดคุก 10 ปี แต่พอสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าเจมส์เป็นคนทำน้ำท่วมเมือง แถมพอเจมส์สู้คดีไปไปมาๆเนี่ยก็โดนตัดสินติดคุกเพิ่มอีกตลอดชีวิตโคตรบานปลาย โดยในปี 2023 นี้เนี่ยเจมส์ สก็อตต์ในวัย 52 ปี จะได้รับทัณฑ์บนออกจากเรือนจำแล้ว ก็หวังว่าบทเรียนครั้งนั้นเนี่ยจะทำให้เจมส์เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะ